สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ วันนี้วันตรุษจีนนะคะ ก็มีควานช้างนะคะ ควานช้าง มาไหว้ตรุษจีนนะคะ
อธิบายอธิบาย อธิบายมา อันนี้หมายความว่ายังไง ทางไก่นี่ตอนนี้ อันนี้เราได้มาทำไหว้ครูประกำช้างกันนะคะ
ดี
แต่ทีนี้เนี่ยให้หมอเฒ่าที่เนี่ยเขาดู เราปางช้างไอยราคชาชาติวันนี้ได้มากราบไหว้ครูประกำในวันตรุษจีน มาเต้นไหว้คางไก่นี่หมายถึงว่า
ดีกว่าอยู่ตรงนั้น
เต้นที่ตรงนี้แสดงว่าที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์ เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆทำนายและคางไก่อุดมสมบูรณ์นะก็เรียกว่าสมบูรณ์แบบใช่ไหม
ครับ
โอเค ขอให้ปางช้างไอยราคชาชาติ เจริญยิ่งใหญ่เจริญเจริญเจริญเฮง
ค่ะค่ะ
วันนี้ปังปังรวยรวยตรุษจีน
ลาเลยทุกอย่าง
นุเทาประกำบูสาธุวันนี้จานเจจามาแล้ว
วิริ
เอาเบิ่งเลขเด้อคอยสิล้างมือแล้วนะบัดนี้เด้อ
เบิ่งเลขเบิ่งเลขก่อนเบิ่งเลขก่อน
เดี๋ยวอ่านให้เบิ่งเลขก่อนมุ้ย
ว้าย
แสดงแล้วดีแล้ว780 780นะ
ถึงแค่นี้
เด้อ
เรา
เด้อ
จะ
เดิน
ก็มีควานช้าง ทุกท่านนะคะค่ะที่เลี้ยงช้างทุกเชือกที่นี่นะคะ มาร่วม กราบไหว้นะคะ ในวันตรุษจีนนะคะ ลุ้นเลขกันนะคะลุ้นเลขกันนะคะ หาคนซื้อหวยก็ลุ้นไปนะคะ ส่วนแม่ควานไม่ซื้อก็ไม่ได้ไปดูกับเขานะคะ
ยาละนิดยาละน้อยเร็ว เก็บใส่เราเลยนั่นแหละ
แม่นจะชีวิตแต่บึ้ง
อันนี้ก็จะลาแล้วนะคะค่ะลาแล้ว
เทเลย
ไปเลย780ถึง789เลย
780 789
มานี่
อะไรดอกไม้ดีดิ อะไรแล้วบอกดิไม่ละเนี่ย
ไก่นี่คือมันมีตับป่ะ ตับไก่ต้ม
ไปลองไปลอง
ได้ผลไม้มา บุหรี่ใส่แล้วใส่แล้ว ใส่แล้ว
เอาค่าครูให้เฉพาะควานช้างนะ คนพนักงานขายของกับคนเก็บขี้นะไม่ได้ให้เฉพาะควานช้างไปเคลียร์กัน
ไม่ได้อั่งเปาเลยวันนี้
อั่งเปาอยู่ข้างในค่ะ พนักงานเก็บขี้ไม่ได้นะอันนี้บอกก่อนต้องไปเอาข้างในอันนี้ให้ควานช้าง
แอนช่วยแล้วบ่แอนช่วยแล้วบ่
ป้าบิ
ไปจัดการเอาเอง
ตัวนี้ใส่ยัง
ใส่แล้วใส่ปี เราน้อยใจเราน้อยใจเราน้อยใจ
คนนี้เรา
ซาโพดเราว่าช่องทางซาโพดน้อยใจ ปัดทุนั่นโอ้ยเสียจากไปแชมป์ว่ะ
คือเอาไม่ก็ได้
เดี๋ยวยังมือบังนัด นั่นไปอ่ะ นี่อ่ะอะไรก็กินยาบิโอเค โอเคใส่อยู่บนนี้มึงไป
บอกว่าโต๊ะข้างในทุ่มหมดแล้วเก็บนะ เดี๋ยวแม่เวลาค่ะ
เลย
อ่ะเดี๋ยวอยู่ตัวไหน
เอา
เกี่ยวกะเร็ว
โอ๊ย
พอยานี่
อาทิตย์น้อยมาดำแดง
โอ้ยไม่ต้องปลาน
กินได้กินได้กินได้ กินคำสองคำก็ดี
มา
ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะคะค่ะ ก็ขอให้ปางช้างและควานช้างและช้างทุกเชือกที่นี่ อยู่ดีมีสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ